อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะมาดูพามาดูที่ติดถนนติดลาดยางเลยอ่าบรรยากาศสวยๆที่ถมแล้วนะ อยากรู้จะเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมา วันนี้ที่อื่นมาด้วยนะอ่ามาดูเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ กับก็นี่อยู่ติดถนนลาดยางเลยครับ อยู่ที่ อำเภอดอนเจดีย์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวไปถามที่อื่นอีกรอบนึงวัดจิกราคามันอยู่ตรงนู้นนะครับนี่อยู่กลางชุมชนเลย เป็นที่ถมแล้วนะแปลงย่อมๆสองงานกว่า ไปเดินดูกันนี่ บ้านคนแถวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เขาทำอะไรก็ปล่อยเขาไป นี่ในแปลงนี้นะครับนี่ในแปลงนี้ที่ถมแล้วนี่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  ลุงลุงถอยนิดนึงผมจะรีวิว ไปเก็บ
อ้าว บอย
เอ้า
มาไงอ่ะ
มาทำอะไรอะเนี่ย
เก็บผักกระถิน
เก็บกระถินไปกิน
อ้าวน้ำพริกมาแล้ว
มัน มันใช่เวลาไหมเล่า
ทำไมอ่ะ
รีวิวไหนดูกระถินดิ
เอาแล้วก็บอกว่า
อ๋อนี่ก็นี่ไปขายได้ด้วยใช่ไหม
อันนี้กำขายได้เลยเนี่ย
หารสองนะ
แน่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 
อ่า ถ้ามันหารเดียวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรีวิวคนเดียว
เยอะแยะเลยไปเก็บเองเหรอ
เดี๋ยวไปเก็บเองได้ใช่ไหมข้างทางนี้เต็มเลย
โอ้โหเยอะแยะ
เมื่อกี้ผมจำไม่ได้มันอยู่อำเภออะไรเดี๋ยว
อันนี้เหรอ
รีวิวก่อนเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อำเภอดอนเจดี
อำเภอดอนเจดีย์
ดอนเจดีสุพรรณบุรี
เห็นว่าวัดจิกราคามาอยู่ตรงนู้นนี่
โอ้นี่เองนี่
ถึงเลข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 
เอา ออกไปแล้ว
ฮะ
ออกไปแล้ว
เลขอะไรอะ
เก้าแปด
เก้าแปดเพิ่งออกไปด้วย
เออ เออ
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้เราพูดลอยๆนะ วัดจิกราคา
นี่ประมาณสักกิโลได้นะ
อ่าใครอยากรู้ว่าแปลงนี้อยู่ตรงไหนจับวัดจิกราคาแล้วกัน
อ่า
ไหนแปลงไหนที่เราจะขายอะ
นี่ไงนี่ถมแล้วนี่ไง
ถมแล้วติดถนนแต่อันนี้มันมีสองแปลงนะแต่เราขายแปลงเดียว
อ่า แปลงเนี้ยครึ่งนึงนะ เห็นไหมมีหลักนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนนี่นี่นี่ตรงข้ามมีเพื่อนบ้าน
เยอะแยะ
เนี่ยทั้งหมดเลย
อ่า
นี่แปลงนี้เราก็ขายทิ้งขายไปแล้วขายไปแล้วขายไปแล้ว
<laughs>
ขายไปแล้วพี่เขามาปลูกบ้านไปแล้ว
เออ
อันเนี้ยก็คือจากไหนถึงไหนเนี่ยงงนิดนึง
อันนี้เขาเว้นระยะถนนไปไง
อ่า
ปั๊บนี่หลักนี่
ไหนไปดูดิถึงชี้ดิ
แม่ บอกให้เจ้าของเขามาปักธงไว้ให้เนี่ย
เขายังไม่ได้ปักใช่ไหม
มาไม่ทัน
โอ้
เราผ่านมา
ไหนไหนไหนหลักอยู่ไหน
เราผ่านมาแล้วก็เอาซะเลย
อ๋อหลักอยู่ตรงนู้นนี่นี่หลักตรงนี้
นี่ นะ
ลึกไปถึงนู่น
ประมาณสี่สิบเมตรได้
อ่าแล้วหน้ากว้างล่ะ
ประมาณยี่สิบเมตร
เลยเสาไฟไปหน่อยนึง
อ่ะ
ที่วิ่งไปหน่อยได้ไหม
ได้
ไม่ขอแรงนะไม่ฟรีนะไม่ไม่ได้ไม่ได้จ้างนะขอแรง อ่าเนี่ยตรงที่ที่อึ่งวิ่งไปนะครับ อ่าอยู่ตรงนั้นแหละ อ่านั่นแหละประมาณยี่สิบเมตรนะที่กินกลับมาได้แล้วที่อึ่ง วันนี้ไม้ผมไม่ค่อยผมไม่ได้เอาไม้มาเสียงดังนิดนึงแล้วกันเอาแล้วไอ้ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
คันถนนเนี่ย
อ๋อเขาถมไม่ตรงถนนด้วย
อ่า
อ่าถนนเท่าถนนเลย
เอาง่ายๆ ปลูกบ้านทำร้านค้า
สบาย
เอารถจอดปุ๊บ
กี่ล้านล่ะติดถนนแบบนี้ถมแล้วเนี่ย
โอ้โหถ้าเป็นสี่เลนก็ หลายล้าน
หลายล้านอันนี้ขายเท่าไหร่
อ่าแต่ตรงเนี้ย หกแสนห้า
หกแสนห้า
จบเลย
โฉนดอะไร
คุดแดง
คุดแดงด้วย
ผืนเดียวเลย
เอาง่ายๆเลยที่ถมแล้ว
อ่า
ตรงที่ที่อื่นที่เมื่อกี้ที่อื่นวิ่งไป
ไม่ต้องให้ไปนะ
ไม่ต้องใช่ไหม
เออ
อ่าก็คือหมดนี่เลย
อ่า
แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วย
ได้เนี่ย
ไฟแต่มันมีข้อเสียคือไฟฟ้าไม่มีอีก
เนี่ยมีไฟสองทางอีก
เอามีอีก
มีดิ
ไฟฟ้ามีประปามี
ประปามี
แล้วได้ข่าวว่ามันออกไปถนนสี่เลนนี่กี่กิโลนะ
สี่เลนเนี่ยจากนี่ไปหนึ่งโลประมาณสามกิโล
สามกิโล
อ่า
ปากทางเข้านี่เขาเรียกว่าอบตไร่รถปะ
ใช่อบตไร่รถ
ใช่ไหม อบตไร่รถอยู่ปากทางเข้า
อ่า
อันนี้คืออำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีมันอยู่ติดอำเภอเมืองอำเภอเมืองอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ่าห่างจากกรุงเทพกี่กิโล
กรุงเทพเนี่ยผมให้เลยร้อยสิบกิโล
ร้อยสิบกิโล
ร้อยอ่าร้อยสิบได้
อ่าสาเหตุที่พี่เขาถมเนี่ยเพราะน้ำมันท่วม
ใช่เพราะมันเป็นพื้นตามนาใช่ไหม
อ่ะท่วมจริงเหรอ
ท่วมข้างล่างไงเพราะเขาทำนามันต้องท่วมดิ
เวลาฝนตกมันท่วม
ประมาณเนี้ย
อ่าน้ำมันท่วมแต่ไม่ใช่ว่าท่วมแบบ
ไม่ได้ท่วมอย่างนั้น
มิดคอไม่ใช่
ประมาณ สิบเซน
สิบเซนใช่ไหม
เพราะหน้าฝนหน้าอะไรมันก็จะขังอยู่
น้ำมาลง
อ่า
ไปเราไปอยู่ตรงตรงตรงฝั่งนู้นกันบ้างที่
ฝั่งนู้นจะไปทำไมล่ะเห็นป่ะรถมันมาเนี่ย
ตรงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ก็นั่นแหละถึงจะไปไง
<laughs>
จะได้เห็นภาพกัน จะให้ดูความกว้างถนนที่
โอ้ แปดเมตรได้นะ
แปดเมตรใช่ไหมโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ถ้าไม่มีที่อื่นนี่ผมโดดเลยนะเนี่ย
<laughs>
นี่ ถนนอย่างกว้างเลย
โอ้นะ
อ่า
แล้วนี่ถนนนี่เพิ่งจะ
เพิ่งเท
ทำแบบเออเพิ่งทำประมาณสักไม่กี่เดือนแล้วดูสียังหยดหยด
อ่า ยังยังใหม่ๆอยู่เลย
เออ
นี่ไงเห็นไหมล่ะพูดง่ายๆเลยเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะเลย
มาดูตรงนี้มันกว้างนะ
ใช่
เนี่ย
จริงๆเขาน่าจะซื้อตรงนี้แล้วแถมบ้านสีส้มเนาะ
ฝั่งนู้นเหรอ
อ่า
แต่ของเขาลุงแกเมื่อกี้รับมีดอยู่นะ
อ๋อรับไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงถือว่าเราไม่ได้พูดแล้วกัน
<laughs> เออ
ตรงนี้เขาไปเรียกไปอะไรนะเขาไปบ้านหนองแจงเหรอ
หนองแจงอะไรแล้วไปโผล่นู่นได้นะไปออกเส้นเราขวัญได้
อ่าเราขวัญกาญจนบุรีมันไปได้หมดอ่ะก็ฝากแปลงนี้คลิปสั้นๆสี่ห้านาทีนี่พอละ
อ่า ได้ พอแล้วพอดูดิ
อ่าเดี๋ยวเราจะมันร้อนเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
เออ อ่ะ
เจ้าของชื่ออะไรนะ
พี่อะไรวะเอาลืมชื่ออีกอะ
เอา
พี่นกเปล่า
พี่นก
อ่า
อ๋อชื่อพี่นก
อ่า
อ่ะก็ลองดูแล้วกันพี่เขาขายเพราะอะไรอ่ะ
แกขายพ่อแก ทำไว้อย่างดีเลยจะมาปลูกบ้านทำร้านค้า มาไม่ไม่ได้ไม่มีคนขับรถให้
ขับรถไม่ได้อ่าพี่เขาก็เลยขาย
อ่า ครับ
อ่านี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไป
อ่า
ก็ยังไงเดี๋ยวเราให้เบอร์ติดต่อกันไว้แล้วกัน
เบอร์โทรมี
อ่าหกแสนห้า
พอเราจำไม่ได้เรื่องเรื่องขึ้นให้
<laughs> หกแสนห้า
เออ
หกแสนห้านี่สองงานกว่า
สองงานสิบหกตารางวา
อ่าก็ลองดูสำหรับคนที่หาที่แปลงเล็กๆมาปลูกบงปลูกบ้านได้
อ่า ใช่
ราคาอย่าเพิ่งต่อรองนะ
ไม่มีผ่อนนะไม่มีระบบผ่อน
ไม่ไม่มีไม่มีเข้าแบงค์ไม่ได้ด้วยเพราะมันเป็นที่เปล่า
อ่า ครับผม ใช่
ที่อย่างไซส์นิดนึงไซส์นิดนึง
สายสายไหน
ไซส์ผม
โอ้โห
เต็มเต็มเลยใช่ไหม
เต็มไปดิ
อ่ะก็ฝากไว้แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังหาที่
อ่า ครับผม
ในราคาย่อมๆแล้วกัน
ครับผม
ใครดูแปลงนี้แล้วชอบเห็นมอง อนาคตได้ก็ฝากพิมพ์เลขอะไรดี
แปลงเนี้ยเหรอ
อ่า
เอาเลขสองเนี่ยเลขสองก็ได้เป็นคู่กัน
เอาเลข อ่าสองสองสองให้เราหน่อยแล้วกัน
อ่า
สองสองสองใครพิมพ์มาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ครับผม
อ่า
วันที่แล้วถากไปหกตัวเลยอะ
หกตัวเอง
ถากไปหกตัว
โอ้โหหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกแค่หกตัว
เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วงวดหน้าก็ห้าตัว
โอ้โหถูกงวดละตัวอ่ะตอนนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เรื่องเรื่องรีบไปมันร้อน
ร้อนอ้าวนี่รถมาเต็มเลยอะ
ใช่
เฮ้ย เขาเห็นที่หนึ่งเป็นอะไรเนี่ย
นึกว่าศาลพระภูมิไง
อ๋อเคยเห็นไหมเวลาที่อึ่งบีบไปเนี่ยเวลาหมามันจะข้ามที่อึ่งจะบีบไหม
แหม ผมไม่ค่อยบีบมันหอนกลับไปดิ
หวนกลับเลยใช่ไหมอ๋อนึกว่าเขาบีบอะไรเราคิดว่าเราเป็นอะไรเอาไปที่อึ่งไป
เออ อ๋อ ไปเถอะ
อ่าโชคดีมีความสุขที่เรารีวิวอันนี้ไม่มากเพราะมันไม่มีอะไร
อ่า
อ่า
อยากให้มีอยากให้มีก็เอาบ้านมาตั้ง
สั้นๆอ่าน็อกดาวน์ตั้งได้สบายๆเลย
มีแน่ๆ เออ
อ่ะไปกันที่อึ่ง
ไปเถอะ
ที่อึ่งไปทางไหน
เดี๋ยวไปเก็บกระถินต่อ
เอาไปไปฝากด้วย
อืมเริ่มจะเหี่ยวแล้ว
หารสองหารสอง แล้วเดินกลับอยุธยาหรือไง
ใช่
ไม่เห็นมีรถที่อึ่งนี่
ไม่มีไม่ได้มารถ มาเช้าให้เขามาส่ง
เมียน้อยอ่ะ เอาไปไปสวัสดีครับ